อดีตต้นสังกัดทอยทอยช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น สืบเนื่องจากกรณีดาราหนุ่มซีรีส์ทอยทอย ธนภัทร อายุ 21 ปี นักแสดงสมทบซีรีส์ Why R U The Series ก่อเหตุแทงแฟนสาว พิม อายุ 25 ปี โดยให้การว่ามีปากเสียงทะเลาะกัน จากนั้นแฟนสาวนำมีดขึ้นมาก่อน ทำให้มีการแย่งกัน มีบาดแผลถูกแทงถึง 20 แผลที่หน้าอก โดยตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ล่าสุด อดีตต้นสังกัดของทอยทอยได้โพสต์ว่า พวกเรารู้พร้อมกันกับทุกคนและตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก่อนอื่นขออนุญาตปกป้องทีมและน้องดูมันดิคนอื่นๆนิดนึง ในฐานะผู้จัดการของน้องๆทุกคน น้องทอยทอยได้ออกจากสังกัดดูมันดิสักพักใหญ่ๆแล้ว ตามที่เคยแจ้งก่อนหน้านี้ ผมขอความกรุณาไม่นำชื่อดูมันดิหรือคำว่า ดมด.มาพูดถึงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะอาจจะมีผลกระทบกับน้องคนอื่นๆ ซึ่งอาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดที่คลาดเคลื่อนได้ หากใครพบรบกวนชี้แจงให้หน่อย และในฐานะที่เคยดูแลน้อง มีความรู้สึกเสียใจและตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก และทางผมและน้องๆขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิต หลังจากนี้ขอให้เป็นขั้นตอนตามกระบวนทางกฎหมายต่อไป พร้อมกับบอกอีกว่า น้องได้ออกจากเราไปนานมากแล้ว และตามข่าวล่าสุดเลย ขออนุญาตงดให้สัมภาษณ์ใดๆ ทั้งตัวผมเองและน้องๆท่านอื่น